สวัสดีครับกราบสวัสดีแฟน FC ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ เจอกับผมอีกเช่นเคยครับออฟซี่ชี้มวยเด็ด เป็นการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรครับ วันอาทิตย์ที่ 9 มีนาคม 2568 ถ่ายทอดสดทางช่อง 5 18 นาฬิกาเป็นต้นไปณเวทีมวยราชดำเนินครับ ไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปไวกันสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้ คู่แรกนี่เป็นมวยเวทเล็กๆครับ เจ้ามงคลชัยสิทธิ์ออสพิสิทธิ์อุดมชัยครับพบกับเจ้าเพชรศิรินทร์สิทธิ์ออสพิบูลครับ113 ปอนด์แก้มือล้างตากันอีกครั้งครับ คู่ที่ 2 เป็นกัปตันวันของโอม MBK พบกับเก่งรบป1เดียวครับ 112 ปอนด์คู่ที่ 3 ครับรองคู่เอกครับจิ้งหรีดทองกีฬาสปอร์ต พบกับเมาคีวันของโอม MBK ครับเวทพิกัด 128 ปอนด์นะครับ ส่วนคู่ที่ 4 คู่เอกประจำรายการ ก็มีการต่อน้ำหนักกัน 2 ปอนด์นะครับ เพชรจิตติ เจี๊ยบรามอินทราพบกับขุนสยามเพชรพรหมคุณมวยไทย 128 ต่อ 130 ปอนด์นะครับ ฝากกันกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่อง YouTube กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวย จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วย ฝากกดไลค์ กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันด้วยนะครับ รวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรนะครับ ฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจมาให้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ คู่แรกประจำรายการครับเป็นมงคลชัยศิริอุดมชัยพบกับเจ้าเพชรศิรินทร์สิทธิ์ออสพิบูลครับเวทพิกัด 113 ฝ่ายแดงก็คือมงคลชัยสิทธิ์อุดมชัย มวยปทุมธานีซ้อมอยู่ที่ปทุมนั่นแหละครับที่ค่ายสิทธิ์อุดมชัย อายุ 15 ปี 173 เซนติเมตร เป็นมวยเข่าครับเปิดเกมเดินบู๊เดินชนครับ แพ้น็อกยก 1 ปูตินสอเทียนโพที่อ้อมน้อย ชนะมนพลักษ์สิทธิ์เพชรจรุกันที่อ้อมน้อยครับ ชนะคะแนนคู่ชกในวันนี้ครับเพชรศิรินทร์สิทธิ์ออสพิบูลครับที่ราชดำเนิน 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คู่ชกครับเพชรศิรินทร์สิทธิ์ออสพิบูลสิทธิ์เจ2ตัวเดียวกันมวยอุบลราชธานีซ้อมไปที่อุบลที่ค่ายสิทธิ์ออสพิบูลครับอายุ 16 ปี 175 เข่าเหมือนกัน ก็ต่อยมวยมาน้อยด้วยกันทั้งคู่ครับชาวนอกยก 4 เพชรนำโชคบ้านทุ่งมวยไทยที่อุบล แพ้นอกยก 3 ซัดดำขวยบางคอแหลมที่ศรีสะเกษล่าสุดมาต่อยในเมืองกรุง น่าจะเป็นไฟแรกนะ แพ้มงคลชัยคู่ชกในวันนี้นะครับที่ราชดำเนิน 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ฝ่ายแดงมา 112.3 ขาด 0.7 ส่วนฝ่ายน้ำเงินมา 113.1 ลด 0.1 เลทยังไม่เปิดคู่นี้ ไฟที่แล้วก็มาน้ำหนักแบบนี้แหละ มงคลชัยก็มาน้ำหนักขาดอย่างนี้แหละครับ ส่วนเจ้าเพชรศิรินทร์รอบที่แล้วเนี่ยลดปอนด์กว่า รอบนี้มาน้ำหนักค่อนข้างดี เนื้อตัวรูปร่างก็สูงยาวด้วยกันทั้งคู่ครับ เข่าชนเข่า แต่ผมก็ยังมองมาที่มวยเคยชนะมา กินกันที่ท้ายๆ กินแรงปลายเหมือนเดิมแหละ คู่นี้เบียดเสียสีกันไปแล้ว มากยก ความมั่นคงความมาตรฐานเนี่ยเจ้ามงคลชัยค่อนข้างดีกว่า ย้ำแค้นได้ครับวันนี้ คู่ที่ 2 ครับกัปตันวันของโอม MBK พบกับเก่งรบป1เดียว 112 ปอนด์ ฝ่ายแดงก็คือเจ้ากัปตันวันของโอม MBK สิทธิ์ออสน้อยและนองสิทธิ์เสยตัวเดียวกันครับ มวยตัวนี้ก็จากสุราษฎร์ซ้อมที่สามารถพยัคฆ์อรุณนะครับ เจ้ากัปตัน วันของโอม WKO ก็ 19 ปี 165 พื้นเพเนี่ยเป็นมวยประเภทครบเครื่องครับ นอกได้ในดี วงในล็อกรัดมัดตีปั้มตีเหนียวแข็งแกร่งแข็งแรง แพ้เทียนหลวงหรืออุบลที่รังสิตชนะจอมพิชิต สิทธิ์ด็อกเตอร์ชันชัยที่รังสิต แล้วก็มาพลิกชนะรักทุกคนววรรณวีที่ช่องเจ็ดสีสำรองมวยรอบ วันนั้นต่อยน่าจะเป็นคู่ 5 หรือคู่ 6นี่แหละผมจำไม่ได้นะ เป็นรองประมาณ 15-21 มั้ง อัดฉีดน่าจะประมาณเกือบล้านอ่ะ เจ้ากัปตันวันนั้นได้พลิกชนะคะแนนเจ้ารักทุกคนไป วันนั้นก็ถือว่าโอ้โหรับอัดฉีดกันน่าจะยังใช้เงินไม่หมดด้วยซ้ำมั้ง คู่ชกครับเก่งรบป.1เดียว ฟุกบะหมี่เกี๊ยวมวยกาฬสินธุ์ซ้อมอยู่ที่กาฬสินธุ์ที่ค่ายป.1เดียวครับ 20 ปี 168 เซนติเมตรซ้ายฝีมือจัดจ้านเลย ชื่อชั้นกระดูกการผ่านมวยเบอร์มวยเนี่ยดีกว่าค่อนข้างเห็น ชนะก้องมีชัยววันนิมิตที่101ชนะนอกยก3ตีเล็กนุ้ยสิวเมืองที่ชัยภูมิครับล่าสุดชนะนอกยก3เพชรเดชฤทธิ์นพเดชมวยไทยที่ช่องเจ็ดสี2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ฝ่ายแดงมา110 มา112เท่าพิกัดครับฝ่ายน้ำเงินมา 113.5 ลดปอนด์กับไปจุด5ลดไปลดมาเหลือ 112.3 ลดอีก 0.3 ครับครั้งสุดท้ายก็เท่าพิกัด คู่นี้กระดูกการผ่านมวยเบอร์มวยชื่อมวยก็อยู่ที่ทางด้านเจ้าเก่งรบป.1เดียวนั่นนะครับวันนี้รูปร่างช่วงชกไม่เป็นรองด้วยต้นก็มีลูกหนักลูกแรงครับลุ้นได้นะครับซ้ายหนักซ้ายแรงเลยนะตัวเนี้ยเข่าในก็มีลูกขวางด้วยดูแข็งแรงกว่าครับวันนี้ชอบที่เก่งรบป.1เดียวครับจะชนะกับตันวันของโอม WKO ครับ คู่ที่3ครับรองคู่เอกครับจิ้งหรีดทองกีฬาสปอร์ตพบกับเมาคีวันของโอม WKO 128 ฝ่ายแดงครับจิ้งหรีดทองกีฬาสปอร์ตมวยอุบลซ้อมที่สเดชาพันธ์25 ปี 172 เซนติเมตร เป็นมวยบู๊ครับมวยซ้ายประเภทหนักแรงทุกลูกเลยตัวเนี้ย เตะขาเจาะยางต่อยหมัดลุ้นนับลุ้นน็อกได้ครับ ชนะเพชร9ล้านสิงห์มาวินที่อ้อมน้อยครับแพ้นอกยก4เงาพยัคฆ์แอดสันป่าตองที่ราชดำเนินแพ้สิทธิศักดิ์สิงห์มาวินที่ราชดำเนินครับ12 มกราคมที่ผ่านมาคู่ชกครับเมาคีวันของโอม WKO เพชร40,000ตัวเดียวกันครับ มวยกระบี่ซ้อมเพชร40,000อายุ23 ปี170 เซนติเมตรครับพื้นเพก็เป็นมวยขวาประเภทเข่าเดินจับปั้มตีล็อกตีเข่าล้วนๆครับประเภทเดินบู๊เดินชนอ่ะ แพ้จมูกเพชรแอดสันป่าตองที่ช่อง7ชนะพลังบุญแอดสันป่าตองที่อ้อมน้อยแพ้ปานพยัคฆ์ลูกสวนออโต้มวยไทยครับที่อ้อมน้อยครับเมื่อวันที่1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับเวทพิกัด 128 ฝ่ายแดงเนี่ยมา 128ขอไปครับฝ่ายแดงมา 129.3 ลดไปปอนด์กับอีกจุด3ส่วนคู่ชกครับมา 131.6 ลดไป 2 ปอนด์กับอีกจุด6คู่นี้เดิมทีประกบกันแค่ 127 นะถ้าต่อยกัน 127 เนี่ยคู่นี้ก็วันเจ้าเมาคีเนี่ยไม่น่าจะต่อยได้อะเพราะว่าน้ำหนักมาเกินค่อนข้างเยอะก็เลยปรับน้ำหนักใหม่ หนักแรงทุกลูกอยู่ที่ทางด้านเจ้าจิ้งหรีดทองครับ อยู่ที่ทางด้านเจ้าจิ้งหรีดทองถือว่ามีลูกหนักลูกแรงลุ้นได้ส่วนเจ้าเมาคีเนี่ยเขาในดีกว่าการยืนระยะมั่นคงแล้วก็ท่าทรหดหัวจิตหัวใจดีครับ ส่วนตัวคู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าเมาคีวันของโอม WKO ครับ ลด 2.6 ปอนด์วันนี้ตกตอนเย็นน่าจะฟื้นนะผมมองว่าไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าน้ำหนักปกติ ต่อยไม่ถึง 130 ไม่ถึง 130 หรอก ส่วนมากเขาก็ต่อยเวทประมาณนี้แหละ 127 128 ต่อยกับพวกฉมวกเพชรก็ต่อยอยู่ 127 ต่อยกับพลังบุญก็ 128 ไฟล่าสุดเนี่ยมาต่อยกับเจ้าปานพยัคฆ์วันนั้นก็ปล่อยๆต่อยวันนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่ถามว่าคุมเยอะไหมก็ไม่ได้คุมอะไรมากปล่อยๆ63กิโลพอๆกันคู่นี้ก็ลดเยอะทั้งคู่แหละแต่ผมมองว่าวันนี้ถ้าฟื้นเนี่ย ต้นๆเนี่ย3ยก จิ้งหรีดทองกดไม่ลง 4-5 วงในเป่าคียังไงก็ดีกว่าทั้งหน้าเสือบรรยากาศสภาพแวดล้อมเดินอัดเดินบทเดินบี้เข้าไปเสียงเชียร์บรรยากาศตัวเงินดีนิดหน่อยราคาวิ่งวันนี้ผมมองว่า 4-5 เอาอยู่ครับ คู่ที่ 4 คู่เอกครับ เพชรกิติเจี๊ยบรามินทาพบกับเข้าขุนสยามเพชรพรหมคุณมวยไทยครับ127 ต่อ128 ต่อ 130 แดงต่อ 2 ปอนด์นะครับ ฝ่ายแดงก็คือเพชรกิติเจี๊ยบรามินทาแก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันมวยอุบลราชธานีซ้อมที่ศรีสะเกษที่สจารุวรรณอายุ 23 ปี 178 เซนติเมตร เป็นมวยประเภทเข่าครับขวางหน้าแล้วก็ลูกทีเด็ดก็คือศอกอันตรายมาก แพ้บริหารพอหลักบุญที่อุบลชนะนอกยก2ฉมวกเพชรแอดสันป่าตองที่ราชดำเนินแพ้นอกยก2ซาเวียกอนซาเลสที่วันลุมพินีครับ6 ธันวาคมปี 67 คู่ชกขุนสยามเพชรพรหมคุณมวยไทยหรือเดิมๆก็คือแหวนเพชรเล็ก FA Group ครับมวยสกลนครซ้อมเพชรพรหมคุณมวยไทยที่นนทบุรี18 ปี 182 เซนติเมตรสูงยาวใหญ่โอ้โห นึกว่าเจ้าเพชรกิติเนี่ยสูงยาวแล้วนะมาเจอเจ้า ขุนสยามเนี่ยสูงลอยกว่าอีกอ่ะขุนสยามวันนี้ดูใหญ่กว่าค่อนข้างเห็นเลยนะ ขุนสยามตัวนี้ก็มวยสกลนคร18 ปีมวยขวาเข่าเหมือนกันประเภทขวางหน้าเดินค้ำเดินแทง สมัยก่อนก็ต่อยอยู่ในศึกในสายของ เพชรยินดีนะครับก็พอคืนสิทธิ์มาให้พ่อให้ทางด้านทีมงานของ ขุนสยามก็ย้ายศึกมาอยู่ที่เกียรติเพชรก็มาโชว์ไว้เกียรติเพชรหลายไฟแล้วแหละ ชนะก้องภพโชติบางแสนที่อ้อมน้อยแพ้เพชรเหนือตองขาวเชียงใหม่ที่แม่ฮ่องสอนชนะยก4เพชรเหนือตองขาวเชียงใหม่ที่อ้อมน้อยครับ1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คู่นี้เข่าชนเข่าอาวุธคู่ขี้สูสี ลูกอาวุธคมๆเนี่ยเพชรกิติตัวนี้จะคมกว่ามีศอกอันตรายแล้วก็ที่สำคัญถ้าทรหดหัวจิตหัวใจของเดิมๆผมมองว่าเพชรกิติดีกว่าขุนสยามก็ ถ้าพูดถึงสมัยก่อนเนี่ยหัวใจก็ไม่เท่าไหร่โดนหนักๆแรงๆก็มียอมเหมือนกันช่วงสมัยต่อยเพชรยินดีเนี่ยแทงต่ำตลอดเลยตัวเนี้ย คู่นี้ เบียดคู่ขี้สูสีหน้าเสือบรรยากาศสภาพแวดล้อมเพชรจิติดีกว่าต่อ2ปอนด์ไม่น่าจะมีผลครับวันนี้ขอชอบไปที่เพชรจิติครับชอบศอกครับจะชนะเจ้าขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยน้ำหนักลืมแจ้งไปฝ่ายแดงมา 127.9 ขาดไป 0.1 ฝ่ายน้ำเงินมาเท่าพิกัดเป๊ะเลยนะครับก็สูงยาวใหญ่ทั้งคู่เลยน่าจะแลกเข่ากันสนุกอะแต่ผมมองว่าตีเข่ากันเพลินๆเนี่ยผมมองว่าเพชรกิติเขาจะมีศอกคอยลุ้นพลิกเกมได้นะครับ ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสรุปมวยชอบ3ดาวแล้วก็5ดาวครับวันนี้3ดาวผมชอบไปที่เจ้า เก่งลบป.1เดียวครับจะชนะกัปตันวันของโอม MBK ต้นๆหนักแรงพอกันแต่ว่าความเก๋าความเป็นมวยเก่งลบดีกว่ามีซ้ายจัดจ้านวงในมีลูกขวางด้วยเข่าในก็แข็งแรงชื่อชั้นกระดูกการผ่านมวยเบอร์มวยดูได้เปรียบครับจะชนะกัปตันวันของโอม MBK ครับ5ดาววันนี้ไปที่คู่เอกครับชอบเพชรจิติเฟียสปทุมซื้อหัวจิตหัวใจถ้าทรหดดีกว่าโดนต่อโดนทีต่อทีเพชรจิติตัวนี้เขาจะมีเขาเรียกว่าอาวุธลับเยอะกว่าครับขุนสยามช่วงนี้ก็ฟอร์มถามว่าดีไหมก็ลุ่มดอนครับของเดิมๆเนี่ยหัวใจดูเป็นรองเจ้าเพชรจิติอยู่พอสมควรชอบไปที่เจ้าเพชรจิติเจี๊ยบรามอินทราครับจะชนะเจ้าขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยหรือว่าเพชรพรหมคุณมวยไทยเป็นมวยชอบ5ดาวประจำรายการครับ สรุปมวยรักมวยชอบทั้ง4คู่ครับคู่แรกส่วนตัว ชอบไปที่ มงคลชัยศิรุดมชัยคู่2ชอบเก่งรบป.1เดียวคู่3ชอบไปที่เจ้าเมาคีวันของโอม WKO คู่ที่4คู่เอกชอบเพชรกิติเจี๊ยบรามอินทราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้จากลากันก่อนไปเท่านี้ขอบพระคุณครับ